ความหิวความกระหายเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ หนาวเกินไปร้อนเกินไปเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ความปรารถนาไม่สมหวัง เป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ร่างกายที่เคลื่อนเข้าไปหาความแก่หาความทรุดโทรม หูฝ้าตาฟางผมงอกฟันหักเรี่ยวแรงหมดไป สลายตัวไปเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ อาการป่วยไข้ไม่สบายที่เกิดขึ้นกับร่างกายเป็นอาการของความสุขหรือความทุกข์ ความปรารถนาไม่สมหวัง เป็นอาการของความสุขและความทุกข์ ในการกระทบกระทั่งอารมณ์ที่เราไม่ชอบใจ เป็นความสุขหรือความทุกข์ การปวดอุจจาระปัส